ความสามารถของ SkyDrive นะครับ นอกจากที่เราจะสร้างไฟล์เอกสารที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต หรือว่าอยู่บน Hotmail ได้แล้วเนี่ยนะครับ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างกลุ่มเฉพาะขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับเห็นได้ว่าใน SkyDrive เนี่ยจะมี กลุ่ม นะครับ เราสามารถจะสร้างกลุ่มหรือว่ากลุ่มเฉพาะเพื่อแชร์ข้อมูลร่วมกันได้ นะครับแชร์เอกสารได้นะครับ สร้างตารางนัดหมายเฉพาะกลุ่มได้นะครับ ดูลองจะลองสร้างสักหนึ่งกลุ่มดู นะครับตั้ง พอเมื่อคลิกตรง create group แล้วเนี่ยก็ให้พิมพ์ชื่อกลุ่มขึ้นมานะครับ ตัวอย่างสักอัน นะครับ Special บี ซี นะเสร็จแล้วก็สามารถจะเลือก อีเมลของคนที่ต้องการให้อยู่ในกลุ่มได้นะครับเพิ่นว่า เมลอันนี้ของผมเนี่ยมันมีแค่คนเดียวก็เลยไม่สามารถจะเพิ่มใครขึ้นมาได้ตอนนี้นะครับ หรือว่าเราสามารถจะ add คนเข้ามาตอนหลังก็ได้นะเราก็คลิก create นะครับก็จะมีการตรวจสอบชื่อว่าซ้ำกันไหมหรือเปล่านะครับ ถ้าซ้ำก็จะให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือมีกลุ่มละนะครับ Test Special Project นะครับขึ้นมาหนึ่งกลุ่มทำอะไรได้บ้าง นะครับ เราสามารถจะทำงานง่ายๆคือสร้างเอกสารก็ได้ อัปโหลดเอกสารก็ได้ นะครับ หรือว่าจะ มีปฏิทินเฉพาะกลุ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะอยากจะสร้างปฏิทินในกลุ่มนะครับ add calendar นะครับ สร้างปฏิทินขึ้นมาใหม่ เฉพาะใช้ในกลุ่มของเราเราจะนัดหมายคนในกลุ่ม นะครับ ก็คือเป็นเฉพาะปฏิทินขึ้นมาให้ นะครับ จะนัด meeting นะอีก พรุ่งนี้เราจะนัด ประชุมนะครับ meeting นะครับ ไป สองศูนย์ สามศูนย์หก นะครับ นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเป็นอยู่ในปฏิทินของเราหรือเปล่าเวลาเท่าไหร่ นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น meeting ขึ้นมาให้นะครับในปฏิทินของเรา นะครับ ทำอะไรได้อีก นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ จะสามารถจะ เพิ่มนะครับเอกสารสร้างเอกสารขึ้นมาก็ได้นะครับอัปโหลดเอกสารขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน เมื่อกี้เราลองสร้างเอกสารในครั้งที่แล้วแล้วเนี่ย นะครับ ครั้งนี้เราลอง add เป็น ไฟล์ก็ได้ add ไฟล์ขึ้นมาสักหนึ่งไฟล์ นะครับมันก็จะให้เราสร้างโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บ นะครับ เฉพาะ ให้ใครดูได้บ้างนะครับ Member ดูได้ Mem สมาชิกในกลุ่มสามารถจะ เห็น edit เพิ่มลบอะไรได้ได้หรือเปล่านะนี่เราก็เลือกให้คนในกลุ่มสามารถจะทำงานในโฟลเดอร์นี้ได้ด้วยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะเสร็จแล้วเราก็ drag เอกสารนะครับที่เรามีอยู่ นะครับผม เอาเอกสารเข้ามานะครับ ก็ลากเอกสารที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ drop ลงมาที่ในส่วน ว่างๆตรงนี้ได้เลย นะครับโปรแกรมก็จะอัปโหลดเอกสารเนี่ยขึ้นมาเก็บเอาไว้ ใน SkyDrive ที่เฉพาะกลุ่มที่เราต้องการใช้งานนั่นเอง นะครับ ก็ continue นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปัญหาของ SkyDrive อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะหน่วงหน่วงเล็กน้อยนะครับ เพราะมีการใช้งานเยอะมากๆนะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้เอกสารก็อยู่ใน กลุ่มนะครับ Test Special บี ซี ขึ้นมาแล้ว นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติของกลุ่ม นะครับ หรือว่าตัว SkyDrive เองก็คือเรื่องของ OneNote นะ OneNote Notebook นะครับ ที่ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับ ตัว OneNote เองนะครับ เหมือนเป็นสมุดย่อ นะครับ ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ สร้างขึ้นมาสักหนึ่งอย่าง หนึ่งอัน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ OneNote คล้ายๆกับโน้ตนั่นเอง สามารถจะ ใช้เอกสารร่วมกันนะครับ มันจะต่างกับตรงที่ในตัว OneNote เองสามารถจะแปะรูปแปะเอกสารหรือว่าให้ ผู้อื่นเนี่ยสามารถจะเข้ามาแก้ได้นะครับ ผู้อื่นที่เข้ามาแก้เนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะระบุว่ามีใครที่เข้ามา edit เอกสารตรงส่วนนี้ได้บ้างนั่นเอง นะครับ